จะเป็นน้ำตาลหรือไม่น้ำตาล ถ้าให้แกนขัดเกลา และมาตามแกรน ผมบอกได้เลย คุณลืมน้ำตาลไปเลย ลืมน้ำตาลคนเก่า คุณจะเป็นน้ำตาลมหาเศรษฐีนีที่ดังที่สุดในโลก
ดังนั้นก็คืออยากให้น้ำตาลมาพี่การันตีขั้นต่ำนะคะ ไม่ได้ไม่ได้น้ำตาลต้องได้สามล้านค่ะ นะคะ ไม่ได้ก็คือต้องได้สามล้านนะคะ คือแต่ถ้าน้ำตาลมงมาเร็วบอกพี่แกเร็วหน่อยพี่จะจัดเร็วขึ้นเพื่อน้ำตาล
จบไปแล้วนะคะอย่างยิ่งใหญ่อลังการเลยทีเดียวค่ะสำหรับการประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม ของณวัฒน์ อิสรไกรศีลบอสใหญ่แห่งมิสแกรนด์ท่ามกลางกระแสดราม่าออกมาไม่มีแผ่วเป็นที่ถูกพูดถึงนะคะจนติดแฮชแท็กทวิตเตอร์อย่างต่อเนื่องก่อนมงมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม จะไปลงที่สาวงามจากจังหวัดชุมพรอย่างอุ้มทวีพร พริ้งจำรัสซึ่งก่อนหน้านั้นนะคะก็เคยมีดราม่าบอสณวัฒน์ค่ะฟาดทะลุไลฟ์สดนะคะปมอุ้มทวีพรไปสวมชุดของเวทีฝั่งตรงข้ามนั่นเองล่าสุดนะคะก็ยังมีกระแสสะพัดค่ะโดยมีคนแชร์คลิปบางช่วงบางตอนนะคะที่น้ำตาลชลิตามิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ สองพันสิบหก ดีกรีท็อป หก มิสยูนิเวิร์ส สองพันสิบหก และยังเป็นตำนานผู้ชนะ หนึ่งร้อยสิบ ล้านโหวตจากทั่วโลกค่ะเตรียมลงประกวดเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสี่ นั่นเอง
ชลิตาส่วนเสน่ห์ไทยแลนด์
โดยสาวน้ำตาลชลิตานะคะลั่นปักแล้วปักตะกร้าแล้วไปดูในตะกร้าเลยมีน้ำพริกนางงามอยู่เลิศเกินไปป่ะอายุ ยี่สิบแปด ต้องปักหมุดแล้วขาย ห้าพัน กระปุกจะลงมิสแกรนด์
นครศรีธรรมราช
ปักแล้ว ปักตะกร้าแล้ว ไปดูในตะกร้าเลยมี อายุยี่สิบแปดต้องปักหมุดด้วย ปักหมุดแล้ว หมายถึงเท่าไหร่จะลงแกน ห้าพันกระปุก
ก็คือว่ามันไปแล้ว
ให้สมัครด้อม หาด้อมให้ครบสิบด้อมภายในสองเดือนแล้วหนูจะลงแกรน
เดี๋ยวจะส่งน้ำตาลลงแกนไปบอกบอสแล้วด้วยบอสโอเค
สิบด้อม ด้อมละบอสบอกว่ามาลงได้เลยบอสโอเค
บอสไหนอ่ะ
บอสณวัฒน์
นวัด
จริงเหรอบอกว่าอะไรเหรอ
จริงเพราะว่ามีคนไปถามบอสในไลฟ์
เมื่อกี้ แต่ฉันบอกว่าด้อมมึงต้องห้าพันคนแล้วสิบด้อมต้องให้ครบภายในสองเดือนนี้แล้วมาตามน้ำตาลทุกงานหลังจากพรุ่งนี้ถ้าครบสิบด้อมด้อมละห้าพันฉันจะให้น้ำตาลลงมิสแกรนด์กรุงเทพและฉันจะซื้อทั้งหอไปนั่งดูกับผู้จัดการสองคน
เลิศนี่ดิวกับผู้จัดการเรียบร้อยแล้วผู้จัดการแอปพูฟไหมแอปพูฟ
เร็วๆแอปพู
ผู้จัดการฉันบ้านนางงามค่ะ
หล่อนหล่อนได้แค่ห้าเปอร์เซ็นต์ฉันได้สิบเปอร์เซ็นต์
โอเค
ว่าฉันเป็นคนสร้างขึ้นมา
โอเค เริ่มเลย
จบ
บอกแบบอ่ะการันตีสองแม่แล้ว
เออ
การันตีแล้วหวานนะสิบด้อมภายในสองเดือน
และฉันจะทำทุกทางให้เธอได้ที่หนึ่ง
เลย อย่าท้ากันเถอะนะแม่
กูไม่ท้าเอาเลย
เออ
เร็วเร็ว
เลย
หนังนี่เปล่ารีบ
นั่งแล้วนั่งนั่งนั่ง
เปิดทีวีได้เลยนะ
เปิดทีวีสิเปิดสิเธอเปิดให้หลานเลย
ไม่เธอจะเปิดให้พวกเธอนั่นแหละ
ฉันศึกษาซิงค์อยู่เพราะฉันต้องทำให้ผมสวย
ถูก
อายุไม่เกิน
เพราะว่าเดี๋ยวปีหน้าจะต้องไปนั่งดูโชว์มิสแกรนด์ โอเค
อายุนตตอน
ขณะที่บอสณวัฒน์นะคะตอบคำถามเรื่องสาวน้ำตาลค่ะจะมาลงเวทีมิสแกรนด์นะคะกลางไลฟ์โดยบอกว่าให้น้ำตาลเนี่ยจะมาก็รีบมาเพราะชาลอตก็อยากมาเขาจะได้หลบกันไฮดี้ก็อยากมาและมีดาราดังอีกคนนึงกำลังจะมาและปีหน้ามีนักร้องดังด้วยพูดได้คำเดียวจะมาก็มาตราบใดที่กลัวไม่มั่นใจนั่นคือการไม่ประสบความสำเร็จไปแล้วมาแกรนด์ต้องสนุกและก็รวยนอกจากนี้นะคะทางผู้สื่อข่าวค่ะยังได้จ่อไมค์ถามถึงน้ำตาลชลิตาอีกครั้งนะคะซึ่งบอสณวัฒน์ค่ะก็ได้เผยว่าก็ดีใจถ้าเกิดจะมาก็ยินดีแต่ถ้าเกิดไม่อยากมาเพราะว่าเสี่ยงมิสแกรนด์มันพูดยากไม่รู้จะได้ไหมก็ยังตอบเหมือนเดิมครับที่นี่ไม่ล็อกจะเป็นน้ำตาลหรือไม่น้ำตาลถ้าให้แกนขัดเก่าและมาตามแกนผมบอกได้เลยคุณลืมน้ำตาลไปเลยลืมน้ำตาลคนเก่าคุณจะเป็นน้ำตาลมหาเศรษฐีนีที่ดังที่สุดในโลก
น้ำตาลจะมาจริงไหมต้องถามน้ำตาลครับ น้ำตาลมาแกนว่าไงจะมาก็รีบมาเพราะว่าชาลอตก็อยากมาเขาจะได้หลบกัน ไฮดี้ก็อยากมาแล้วมีดาราดังอีกคนหนึ่งกำลังอยากมาแล้วปีหน้ามีนักร้องดังด้วย พูดได้คำเดียวเพราะฉะนั้นจะมาก็มา ตราบใดที่กลัวตราบใดที่ไม่มั่นใจนั่นคือความไม่ประสบความสำเร็จไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ มาแกรนต้องสนุก และรวย ถ้ามาเนี่ย โอ้โห ถ้ามาแล้วชนะด้วยเนี่ยโอ้โห ร้อยล้านบอกเลย ไม่เกินความสามารถณวัฒน์ ขยายอายุอะไร เขาขยายมาตั้งนานแล้วไม่รู้เหรอ ต้องไม่ complete สามสิบ ยี่สิบแปดเท่าไหร่ก็ได้ยี่สิบเก้าเท่าไหร่ก็ได้แต่อย่าถึงสามสิบโอเค เขาบอกน้ำตาลซื้อขายน้ำพริกได้เร็วมาก แต่ก้าวฮอตไปหมดแล้วไม่รู้ทำไมใครตกใจตัวเอง มันเป็นสัญญาณบอกเหตุที่ดี มีคนมีคนรายงานตลอดมีคนชำระแล้วหกสิบกระปุก <laughs> นี่ไปรู้เรื่องของเขาตลอดเวลาเลยเหรอพักบ้างก็ได้นะ
นอกจากนี้นะคะทางด้านแอนนาวลินทร์ค่ะหรือที่หลายคนรู้จักในชื่อของแอนนาทีวีพูนะคะก็ได้ออกมาพูดเรื่องน้ำตาลชลิตาเช่นเดียวกันโดยบอกว่าอยากให้น้ำตาลเนี่ยมาลงจังหวัดเลยแต่ไม่ล็อกมงให้นะต้องได้ด้วยตัวเองพี่การันตีถ้าน้ำตาลมาขั้นต่ำต้องได้สามล้านค่ะ
อยากได้น้ำตาลมาลงเลยจังเลย
ก็นี่ไงกำลังเชียร์อยู่
น้ำตาลมาเลยสิแต่ไม่ล็อกมงให้นะต้องได้ด้วยตัวเอง
ถ้าน้ำตาลมาจังหวัดเลย สนุกแน่ สนุกใช่ไหมถ้าน้ำตาลมาเนี่ย
น้ำตาลต้องมาลงจังหวัดเลยค่ะ
จีบอ่ะจีบน้ำตาลหน่อยดีกว่า จีบน้ำตาลหน่อย
อยากให้น้ำตาลมาลงจังหวัดเลยค่ะเพราะว่าน้ำตาลจำไว้นะคะพี่ส่งปีแรก Popular Vote แล้วก็ Popular Vote ตอนเชียงใหม่
อ่า
แล้วก็ Miss Photogenic
เออ
หมอลำ Rising Star
อ่า
รองอันดับสาม queen ภาค แล้วก็ขายน้ำพริกขายอะไรได้ค่าคอมกับสี่แสน คิดแล้วรวมๆนั้นคะแนนน่าจะได้ไปเป็นล้าน นะคะรวมกับเงินรางวัลตอนที่มงเลยอีกก็น่าจะได้เป็นล้านกว่าบาทเกือบสองล้าน ดังนั้นก็คืออยากให้น้ำตาลมาที่การันตีขั้นต่ำนะคะไม่ได้ไม่ได้น้ำตาลต้องได้สามล้านค่ะ นะคะไม่ได้ก็คือต้องได้สามล้านนะคะ คือแต่ถ้าน้ำตาลมงมาเร็วบอกพี่กันเร็วหน่อยพี่จะจัดเร็วขึ้นเพื่อน้ำตาลแต่ไม่ล็อกมงให้นะต้องชนะด้วยตัวเอง
เปิดสองมาสองด้อมเต็มสองด้อมเต็ม สองด้อมเต็มใช่
น้ำตาลน่ะหรอ เพราะว่านี่เป็นแบบเป็นแฟนคลับน้ำ
ก็เรียกได้ว่าแฟนนางงามหลายคนนะคะคงลุ้นแบบใจจดใจจ่อว่าสาวน้ำตาลเนี่ยจะมาลงมิสแกรนด์จริงไหม ถ้าลงจริงนะคะบอกได้เลยค่ะว่าด้อมเนี่ยระเบิดอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ